ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ไปทำสำรวจนะคะเป็นการสำรวจความเชื่อมั่นทางธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
จำนวน 260 รายการบริโภคภายในประเทศความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะคะภาคบริการภาคท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ลดต่ำลงหมดทุกประเภท
เห็นสัญญาณแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่การทำงานของรัฐบาลว่าจะเป็นอย่างไร
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ไปทำสำรวจนะคะเป็นการสำรวจความเชื่อมั่นทางธุรกิจเฉพาะกิจ
ค่ะ
โดยสำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่แล้วก็รวมถึง SME ด้วย
ค่ะ
จำนวน 260 รายนี่เป็นกลุ่มตัวอย่างที่นำมาทำทางสถิติแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะชี้ได้ว่า
ค่ะ
การบริโภคภายในประเทศความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะคะมาดูค่ะเพราะว่าทั้ง ภาคการผลิตภาคธุรกิจนะคะแล้วก็ภาคการค้าภาคบริการภาคท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ใช่
ลดต่ำลงหมดทุกประเภท
คือเขาบอกเขาเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่มีการประกาศล็อกดาวน์คือเทียบตั้งแต่เมษายน 63 ด้วยนะคะปรากฏบางตัวเลขเนี่ยต่ำกว่าในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
อาจจะสะท้อนว่าการติดเชื้อที่รุนแรงการมีสายพันธุ์เดลต้าและความล่าช้าของวัคซีนด้วย
ถูกต้องนะคะการประเมินแนวโน้มกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายอย่างยอดขายนี่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกโดยตรงเขาบอกว่าลดลงมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
25% จากสถานการณ์เคอร์ฟิวนะคะความเชื่อมั่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 61% ก็เกินครึ่งมาเล็กน้อยนะคุณนินา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนสภาพคล่องนะคะของภาคธุรกิจบอกว่ามีไม่เกิน6เดือนละ
คือ ค่ะ ตัวนี้สำคัญเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการประเมินนะคะว่าตัวเลขอย่างนี้น่าจะมีอัตราการดีขึ้นแต่ว่าพอมันมีการล็อกดาวน์เขาเลยประเมินว่าในช่วงระยะเวลาวันนี้และอีก3เดือนข้างหน้า
ค่ะ
วิกฤตแล้วมันจะเหลือเวลาที่มีเงินในกระเป๋าสำหรับธุรกิจเนี่ยไม่เกิน3เดือนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคการบริโภคภาคเอกชนในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยจะหดตัวอย่างน้อย 10% แน่นอนว่าหัวทิ่มลงอยู่
ค่ะ
ทีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราพาดหัวเนี่ยคือกำลังซื้อหด
ค่ะ
เอกชนไม่บริโภค
ค่ะ
การเบิกจ่ายของรัฐนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะคะล่าช้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักหมดในภาพรวมที่เราให้คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะอันนี้ก็เป็นระดับการฟื้นตัวการผลิตของยอดขายของธุรกิจแล้วก็แบ่งเป็นจำนวนประเภทต่างๆคุณผู้ชมจะดูได้ว่าถ้าหากตัวเองเนี่ยอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
sector ไหนเนี่ยความเชื่อมั่นใน sector นั้นเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
เมื่อไปเปรียบเทียบกับช่วงเดือนมิถุนายนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ภาคการผลิต ลดต่ำลงนะคะเล็กน้อยภาคการค้าแน่นอนว่าจากการเคอร์ฟิวการปิดนู่นนี่นั่นก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะ
ลดลง ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาคบริการก็ลดลงค่ะ ท่องเที่ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยที่ต่ำอยู่แล้วเนี่ยเดือนกรกฎาคมที่เพิ่งจะมีการสำรวจไปก็ต่ำลงไปอีก
ใช่ค่ะ
ส่วนอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างได้รับผลกระทบจากการปิดแคมป์การก่อสร้างนั่นเอง
ใช่และท่องเที่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็น2ธุรกิจนะคะที่ประเมินสภาพคล่องของตนเองเนี่ยจะลดต่ำมากที่สุดเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ชัดเจนเพราะว่ามันมีผลกระทบมากที่สุดจากเรื่องของรายได้ที่หายไปเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาคการผลิตนอกการผลิตต่างๆนะคะทีนี้ถัดไปเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูในภาพรวมเรื่องของแรงงานนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะคุณนินาแรงงานเนี่ยเขาบอกว่าการจ้างงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ โอ้อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้กลับมาฟื้นตัวคือการจ้างงานเนี่ยยังคงอยู่ในระดับเดิมแต่ที่สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือชั่วโมงการทำงานลดลงคุณนินา
ค่ะ
เมื่อชั่วโมงการทำงานลดลงนั่นหมายความว่ารายได้ที่จะจ่ายให้กับคนทำงานเนี่ย
ค่ะ
ลดลงเช่นเดียวกันและไปกระทบต่อถึงกำลังซื้อของประชาชน
มันกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็นผู้ว่างงานนะแต่เสมือนว่างงานและถ้าเกิดกินระยะเวลานานๆแบบนี้เขาเรียกว่าศักยภาพหรือว่าทักษะการทำงานของแรงงานเราจะด้อยลง
ใช่ ค่ะ
เมื่อกลับมาเป็นปกติแต่ในเวลานี้นะคะมันเกิดเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของเม็ดเงินที่หายไปเลยทำให้ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันขึ้นมานะคะจากตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ยผู้เสมือนกันว่างงาน 2.8 ล้านคนคุณฟาง
ก่อนหน้านี้ประมาณสักล้านต้นๆในช่วงระบาดระลอกแรกนี่ยังเป็นแส
คือ ล้าน ต้นๆใช่ ค่ะ ใช่
นคนมาระบาดระลอก2เป็นล้านตอนนี้
ค่ะ
2.8 ล้านเกือบจะ3ล้านแล้วนะคะ
นี่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มนี้จะกลายเป็นผู้ว่างงานโดยระยะยาวหรือเปล่าอันนี้คือความเสี่ยง
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีในภาพที่ภาค เอกชนเขาประเมินนะคะบอกว่าเอ๊ะถ้าหากสมมุติว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตในลักษณะเดิมหรือว่าธุรกิจสามารถกลับไปดำเนินแบบเดิมได้เนี่ยเขามองกันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
เอกชนค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคุณนินาพอดูตัวนี้แล้วเนี่ยเราจะไปกันยังไงเพราะว่าทางผู้ประกอบการเขาบอกว่าอ้าวถ้าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
ยังไงคะ
มากกว่า 1,000 คนต่อวันเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่แค่นี้
นิดเดียวเอง
นิดเดียว
ค่ะ
นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาบอกอะไรเขาบอกว่าต้องไม่เกิน50ถึงจะไปได้
โอ้โห เมื่อกี้
ต้องไม่เกิน 100ต้องอยู่100ถึง500 500ถึง
ค่ะ ค่ะ
1,000 เนี่ยยังพอได้แต่ ทุกวันนี้เราไป 20,000
หมื่น และอีก2สัปดาห์มีโอกาสจะพีค
มีโอกาสจะพีคได้อีกนะคะ
ดังนั้น ยากมากเลยในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะคืออาจจะมองถึงไตรมาส
ยาก
3เลยละกันไปถึงปลายปีไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามีโอกาสไหม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนขึ้นอยู่กับวัคซีน
ต้องเป็นนู่นนะคะ Q4
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในภาพรวมที่ทางผู้ประกอบการนะคะแล้วก็รวมถึงเอกชนมองถึงเนี่ย Q1 2565 เนี่ยถึงจะกลับมาใช้จ่ายตามปกติได้
ค่ะ ค่ะ
มีสีม่วงๆนี่เป็นลำดับ2เนี่ยนะคะก็ประมาณสัก Q4 ของ 64 นี้ยังมองดี
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนครึ่งปี เป็นต้นไปของปีหน้าเนี่ยก็มองในสัดส่วนที่มีปริมาณมากเช่นเดียวกัน ส่วน Q2 ของปี 2565 ก็มองได้อยู่ ทีนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนี้คุณนินาว่าเราจะกดตัวเลขลงได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ตรงนั้นเลยควบคุมได้ความเชื่อมั่นกลับมาได้ก็สามารถที่จะให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น
ค่ะ
เอกชนมีความเชื่อมั่น แล้วก็บริโภคการใช้จ่ายกันได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะเห็นสัญญาณแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่การทำงานของรัฐบาลว่าจะเป็นอย่างไร